สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมอ่าเราร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ ก็มาทำเครื่องใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้งานแต่เป็นเครื่องนำเข้าจากประเทศนอกนะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่าเป็นเครื่องดีเซลสูบนอน สิบสอง แรงม้านะครับ ซึ่งสามารถใช้อะไหล่ทดแทนในภายภาคหน้าหรืออีก สี่ห้า ปีข้างหน้านะครับ ใช้อะไหล่ของแบรนด์บ้านเราได้คือแบรนด์ไทยของบ้านเรานะครับ ยี่ห้อที่ขายในบ้านเราในประเทศไทยนะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับผมพูดได้เต็มปากเลยเป็นเครื่องนอกใหม่นะฮะ ก็จากที่ผู้นำเข้านะครับได้สื่อสารกับผมและทำความรู้ความเข้าใจกันนะครับ ก็คือผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียสำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะเป็นอ่า ซี วาย หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นระบบปั๊มหัวฉีด Direct Injection เต็มระบบนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมไดสตาร์ทนะครับ มาจากโรงงานเลยมาจากศูนย์แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าหัวฉีด Direct Injection เป็นยังไงนี่ฮะ เป็นหัวฉีดเล็กและตีแรงม้าตรงตัวเลยที่ฝาสูบ หนึ่งสองศูนย์ หรือ สิบสอง แรงม้านะครับ เป็นเครื่องใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ทีนี้ข้อดีของเครื่องตัวนี้นะครับ ราคาประหยัดนะครับ ราคาประหยัดฝ่าในแบรนด์บ้านเราหรือในในแบรนด์บ้านไทยบ้านเราเป็นเป็นครึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ผมขายแค่ อ่ายี่สิบเจ็ด ใบเทา แล้วก็มี ใบม่วงอีกหนึ่งใบนะครับ ยี่สิบเจ็ด ใบเทาแล้วก็มีใบม่วงอีกหนึ่งใบนะครับ สองเจ็ดห้า นะครับขออนุญาตไม่บอกเป็นเลขตรงเพราะว่าเดี๋ยวผิดกฎ TikTok เดี๋ยวผิดกฎของ YouTube นะครับ ก็จะบอกไว้เลยว่า ยี่สิบเจ็ด ใบเทา แล้วก็หนึ่งใบม่วงนะครับ ยี่สิบเจ็ด เทาหนึ่ง หนึ่งใบม่วงนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าไม่เอาไดสตาร์ทเนี่ย เราลดทันทีนะครับ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับ ถ้าท่านมารับที่หน้าร้านเนี่ย จ่ายแค่ ยี่สิบสี่ ใบเทา อ่า ขอโทษนะครับ เราจะลดทันทีนะฮะ เราจะลดทันทีที่ สี่พัน บาท ผมพูดผิดนะฮะถ้าท่านมารับแบบไม่เอาไดสตาร์ทเนี่ยมารับที่เราคือผมขายราคาเดิมที่ผมทำ YouTube ครั้งแรกไปที่ผมลงคลิปแรกไปนะครับ ยี่สิบสาม ใบเทาไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาไดสตาร์ทเนี่ยก็ ยี่สิบเจ็ด ใบเทาหนึ่งใบม่วงนะครับ สองเจ็ดห้า อ่าเราบอกเป็นตัวย่อกันแล้วกันว่า สองเจ็ดห้า นะครับ เดี๋ยวมาฟังนะครับว่ามันใช้ง่ายขนาดไหนนะครับ มันมีสวิตช์มาให้จากนอกเลยนะฮะแล้วก็เราใช้สายบวกเนี่ยสีแดงเนี่ยชนกับแบตเตอรี่ได้เลย ส่วนสายดำเป็นสายลบเนี่ยชนกับอะไรก็ได้นะครับ ในตัวเครื่องแล้วก็มาชนที่สายลบนะฮะ ใช้ง่ายครับสำหรับตัวนี้แบตเตอรี่ผมเนี่ยไม่ค่อยแรงมากนะครับ เป็นแบตเตอรี่เก่า ผมจะต้องติดแบบยกวาล์วนะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่ท่านแรงเนี่ยไม่ต้องยกวาล์วนะครับ แค่เร่งนะฮะมันง่ายนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ผมว่าคุ้มค่านะครับกับเงินอีกอีกกับเงินอีกนิดนึงที่เราจะเพิ่มไปนะฮะสำหรับเจ้าตัว สิบสอง แรงม้าตัวนี้นะครับเนี่ยเราค่อยเร่งนะครับ ยกวาล์วนะฮะสวิตช์เราดันขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวดูตามแบบที่ผมทำนะ ใช้งานง่ายมากครับ เป็น Direct Injection เต็มระบบ ย้ำนะครับ เป็นเครื่องใหม่ยังไม่ได้ใช้งาน ย้ำนะครับ เครื่องใหม่ยังไม่ได้ใช้งานมาจากนอกนะครับ มาจากนอกนะฮะ ผลิตที่ประเทศอินโดนีเซีย จัดจำหน่ายที่ประเทศไต้หวันนะครับ แต่ไทยนำเข้ามาขายในราคาประหยัด ฝ่าแบรนด์บ้านเราเป็นครึ่ง เดี๋ยวเล่นให้ฟังครับ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งอย่าลืมนะฮะเราประกันสินค้าให้หนึ่งร้อยวันเต็มนะครับท่านเอาไปใช้เกิด อ่ามันผิดแปลกอะไรหรือไม่ปกตินะครับหนึ่งร้อยวันเราเคลมอะไรให้ท่านฟรีนะครับอย่าเกิดอุบัติเหตุนะฮะเบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับล็อตนี้มีเข้ามาแค่สองเครื่องนะครับ อ่าเป็นหน้ากากดำกับหน้ากากบอลนะฮะเครื่องเหมือนกันทุกอย่างนะครับมีไดสตาร์ทนะครับก็ถ้าไม่เอาไดสตาร์ทรถทันทีตามที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ร้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับย้ำนะครับเครื่องใหม่ยังไม่ได้ใช้งานนำเข้าสู่ประเทศไทยเครื่องใหม่จากนอกยังไม่ได้ใช้งานครับสวัสดีครับ